สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สิมามืดๆ จักหน่อย มายามเว็นนี่บ่ได้ ฮ้อนแดดแปะตาย <laughs> มาตอนค่ำนี่แหละ คิดพ้อถ่ายยามใดก็ถ่าย มันโหลดวิดีโอเนาะ มื้อนี้อัปเดตผักลงแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปลูกจนฮอดมื้อนี้ จักมื้อแล้ววะ เดี๋ยวข้อยนับก่อน อันนี้ข้อยปลูกตั้งแต่ ข้อยเริ่มเพาะตั้งแต่วันที่ 10 มกรา มื้อนี้ที่ถ่ายก็คือวันที่ 31 มกรา 21 มื้อ 21 มื้อแล้วตั้งแต่เพาะลงฟองน้ำจนฮอดมื้อนี้ ความสูงก็ประมาณ 1 นิ้ว หรือ 2 ข้อนี่แหละ แม่นบ่วะ 2 ข้อ 2 ข้อนิ้วมือ ก็เริ่มสูงพ้นอันนี้ขึ้นมาแล้ว มื้อที่ข้อยเอาลงกะสิอยู่ใต้นี่เนาะ แม่นบ่ <laughs> บ่ทันใหญ่นะ ตอนเอาลงเบี้ยน้อยๆ หนึ่ง บ่ทันมีฮอดใบอันจริงซ้ำ โอ้ย เห็นความเติบโตของกกไม้แล้วมันก็ชื่นใจนะพี่น้องนะ เบิ่งแหน่เปียง ถาดนี้แหม โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พ้นอันนี้มาเกือบทั่วถ้วยแล้ว ความสูงพ้นถ้วยมาหลายเติบ หาลางอันก็ 2 เซน โอ้ย นี่ก็ผักตั้งฉ่าย 21 วัน ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ที่เห็นข้อยเอานี่มาตั้งนี่ มันมีมื้อหนึ่งลมพัด <laughs> ฝาที่บ่ได้ตั้งนี่คือมันแน่นติ๊กเลย แน่นเอียดเลย แต่หมู่นี้มันเปิดง่ายๆ นี่ นี่ ลมมันพัดแล้วมันตีออก มีอันกล่องนี่ล่ะ ลมพัดตีออกพี่น้อง ข้อยซั่วสิมาพ้อ เห็นแต่เหี่ยวงอมออยู่ มันตกตอนเที่ยง ข้อยมาฮอดตอนบ่าย 3 แหมพี่น้อง 3-4 ชั่วโมงเนาะ ข้อยจั่งมาพ้อแหม เบิ่งกกนี่คืนบ่บูนี่ เบิ่งก่อนว่ามันสิคืนบ่พี่น้อง ฮากแต่ละต้นนี่จนว่าแห้ง จนว่า เอ้า คืนละตัวนี้ โอ้ แปลกเว้ย ทนทานเหลือเกิน ป้าสิโท ข้อยว่ามันถาดนี่สิบ่ยังจักต้นวะ เห็นแต่ซื่นมากอกขึ้นมาเบิดแม่เนาะ ฟ้าวเอามาใส่แหม แล้วมันบ่พอพี่น้อง มันพัดตกปุ๊บลงพี้แหม ตกลงชั้นสองไปพุ้นแหม ตกลงขี้ดิน ข้อยได้ไปหาเก็บเอาอยู่นำจั่งซี้ล่ะ อันฟองน้ำมันหลุดออกจากกัน เขียวๆ มันหลุดออกจากถ้วยมันจั่งซี้แหม มันหลุดออกจากกันเลย ข้อยก็ได้ไปนำหาเอา แล้วก็มาสุบใส่ สุบใส่ถ้วยปลูกอันเขียวๆ นี่แหละ มาสุบใส่ฟองน้ำต่อ เอ้ย สุบใส่อันอิหยังก็อันกล่องโฟมต่อ ฟ้าวเอามาไว้ เดี๋ยวมันสิตายก่อน ข้อยก็เลยเอาอันขวดน้ำเต็มๆ นี่ มาตั้งทับไว้ บ่ให้มันลมพัดออกอีก เอ้า มันพัดออกได้ก็โจมกล่องไปโลด เก่งคัก ลมก็เลย มาเบิ่งฝั่งของต้นสลัด ข้อยจื่อบ่ได้ว่าพันธุ์อิหยังพี่น้อง ต้องให้มันใหญ่ก่อน เพราะว่าเบี้ยมันคล้ายๆ กันเหลือเกิน เบี้ยน้อยๆ มันคล้ายกัน บอกบ่ทันถืกว่าพันธุ์หยัง แต่ที่แน่ๆ มีกรีนคอส มินิคอสแม่นบ่ หรือบัตเตอร์เคสวะ โอ้ จำบ่ได้ ข้อยตะเอิ้นชื่อมันถืกบ่ จื่อบ่ได้ อันนี้ก็เริ่มปลูกวันที่ 14 มกรา กะมื้อนี้ 31 อันนี้น่าจะ 10 กว่ามื้อ 18 บ่ 18 มื้อบ่วะ นับเบิ่งกัน 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 17 มื้อ 17 วัน 17 วัน ก็ถือว่าใหญ่ไวนะพี่น้อง ตอนเอาลงกับเย็นเบี้ยน้อยๆ หนึ่ง เออ อันนี้ก็ปลิวไปคือกันเด้ เบิ่งมันสิรอดบ่หมู่เจ้าว่า แต่ตอนมันปลิวไปนี่ เหลือแต่ซากเลยเด้ อันนี้มันคือทรงเขียวๆ คืนวะ ข้อยงง อย่าว่ามันสิคืนเด้อ อุ้ย อันนี้สีเขียวคืนวะ อุ้ย ใบนั้นมันแตกซื่นขึ้นมาใหม่เลยวะ โอ้ย สิมาเก่งแท้ผักกะดือ สู้ชีวิตนะหมู่เจ้า ปลิวลงไปตั้งโดน มีกล่องนี่กับกล่องอัน กล่องแรกนั่นล่ะ ปลิวลงไปสองกล่อง นอกนั้นอยู่ดี เพราะว่ามันแน่น พุ้นน่ะ งัดขึ้นก็บ่ออก ต้องใส่แฮงจักหน่อยเวลาสิเปิดฝา มันข่อยสิเอาระบบรากให้เบิ่ง รากเดินดีมากเลย แบบว่า เบิ่ง ป๊าด ขนาดแบบ 10 กว่ามื้อพี่น้อง ฮากขนาดนี้เลยนะ ยาวคัก ป๊าด 15 เซนไปข่อยว่า แม่น 15 เซน ลงไปกินปุ๋ย ฮากยาวกว่ากก <laughs> อ่ะ ข่อยสิมาอัปเดตให้เรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็การเจริญเติบโตของผักสลัด 17 มื้อกับผักตั้งฉ่าย 21 มื้อ กะเป็นแบบนี้ในตอนนี้ อัปเดต ผักตั้งฉ่าย 26 มื้อแล้ว ฝนตกฮำ เบิ่งพี่น้อง ฝนตกฮำผักข่อย เปียกมอดยอดเลย ส่วนทะนั้น สลัด 22 วัน 22 วันแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องเลยว่ะ เบิ่งพี่น้อง ฟ้าก็ครึ้มๆ หน่อยนะวันนี้นะ ฝนตกฮำนะนะ มันจะเข้าหน้าฝนแล้วคือจั่งใด มันก็สิเป็นแนวนั้น มันต้องฮ้อนก่อนบ่แม่นบ่ มันจั่งสิฝน ยังได้ฝนตกฮำแล้วบัดเนี้ย ปุ๋ยข่อยสิบ่เป็นแนวใหม่แล้วบ่ ถ้าน้ำมันเข้าไปหลายๆ นี่ แม่ม หลายเติบ มันตายบ่กู ข่อยคิดว่าเด้อ อีกจัก 2 มื้อนี่ล่ะ ข่อยสิได้เอาปุ๋ยมาใส่อีก <laughs> พี่น้องเอ้ย มันเจือจางปุ๋ยข่อย เดี๋ยว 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 ข่อยต้องได้เติม โอ้ย ปุ๋ย เฮ้ย บ่เป็นหยัง ทำใจ มันเจือจางปุ๋ยเฮา เฮาก็เติมปุ๋ยลงไปซื่อๆ คิดว่าน่าจะประมาณกระบะละ 2 ซีซีก็พอละนะ ลางอันมันก็บ่เต็มนะ แต่เฮาก็เบิ่งก่อน ถ้าใบมันบ่เหลือง ยังเติบโตได้ดีอยู่ เฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าใบมันเหลือง แสดงว่ามันขาดสารอาหาร เฮาก็ต้องได้เติมปุ๋ยใส่ สังเกตอาการจากใบละกัน ถ้าใบมันไหม้ แสดงว่าปุ๋ยหลายเกินไป นั่นนะ ตามนั้น อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ สิมีการต้นติดกับโฟมจักหน่อย <laughs> ฝนตกฮำ เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆ นะจ๊ะ ก็เริ่มใหญ่แล้ว โอ้ย ไวคัก ไวคัก